รายการเอกสารที่ต้องใช้ในการขอวีซ่าเชงเก้นมีอะไรบ้างมาดูกัน วันนี้จะพูดเป็นแบบภาพรวมนะครับ หมายความว่าอันนี้คือ ทุกประเทศในเขตเชงเก้นก็คือยุโรปเนี่ยก็ต้องการรายการเอกสารคล้ายๆกับอย่างนี้หมด แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันบ้างในแต่ละเอกสาร แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยต้องการพวกนี้หมดเลยนะครับ ฉะนั้นดูตรงนี้เป็นไอเดียได้ เสร็จแล้วออฟก็จะเพิ่มเติมก็คือในส่วนที่ออฟทำเอ่อทำเอง ทั้งตัวออฟทำเองด้วย แล้วก็เวลามีคนมาให้ออฟช่วยเรื่องวีซ่าด้วย ก็จะทำแบบนี้นะครับ ซึ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้บอกในนี้ แต่ว่าเราก็ควรจะเพิ่มไปด้วย อย่างแรกเลยก็คือใบสมัครวีซ่าเชงเก้น อ่า ซึ่งไม่มันจะมีทั้งแบบออนไลน์ ก็ไปต้องไปกรอกในเว็บไซต์ของที่ทางการของประเทศนั้นๆ แล้วก็แบบ ออฟไลน์ก็คือเป็น พี ดี เอฟ ให้ปริ้นแล้วก็เขียนด้วยมือ ที่ซึ่งบางคนสงสัยว่าแบบออนไลน์กับแบบที่ปริ้นมากรอกเองอันไหนดีกว่ากัน ไม่เขาไม่ได้ให้เลือก ขึ้นอยู่กับเราขอประเทศไหนแล้วเขามีแบบไหน เท่านั้นเอง ก็เอาประเทศที่ต้องกรอกออนไลน์นะครับ ก็จะมีอ่าเยอรมนี เดนมาร์ก ฝรั่งเศส นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ แล้วก็โปแลนด์ อ๋อฟินแลนด์ด้วย นั่นก็หมายความว่าอันนี้เราจะต้องกรอกในออนไลน์ แล้วก็บางประเทศอย่างนอร์เวย์กับเดนมาร์กก็ยังให้จ่ายค่าธรรมเนียมของสถานทูตทางออนไลน์ก่อนด้วยนะครับ อ๋อถ้านับ นับอังกฤษด้วยก็คืออังกฤษก็ต้องกรอกออนไลน์อ่าเอาเป็นว่าเติมอังกฤษไปด้วยแล้วกัน แสดงว่าประเทศอื่นที่เหลือก็คือปริ้นมากรอกด้วยมือ หรือจะพิมพ์ในคอมใส่ใน พี ดี เอฟ ก็ได้ ถ้าถ้าทำเป็น เสร็จแล้วก็ปริ้นมาแต่ยังไงสุดท้ายก็ต้องเซ็นชื่ออยู่ดี หลังจากที่ปริ้นมาแล้วก็ต้องมีการเซ็นชื่อทางตอนท้ายของใบสมัคร อย่างที่สองก็คือรูปภาพนะครับ Passport Photo อันนี้คือ จะเป็นข้อกำหนดของสถานทูตอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครไปยื่นที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าเขาก็จะมีบริการถ่ายรูปให้ หรือถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายเองก็คือก็บอกที่ร้านว่าเออถ่ายเป็นรูปไซส์เอ่อรูปไซส์พาสปอร์ตนะ เอาไปขอวีซ่า แล้วก็อ่าพื้นขาว แล้วก็ไม่ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่น อะไรประมาณนี้ อ๋อแล้วเป็นภาพถ่ายสี แล้วก็อย่าเอาไปติดในใบสมัครนะครับ ให้ให้ทางวันที่ไปยื่นเนี่ยเขาเป็นคนติด แล้วก็อย่างที่สามคือพาสปอร์ตของเรา ซึ่งมีทั้งอ่าถ้าใครมีหลายเล่มก็ ก็พาสปอร์ตเล่มเก่าด้วย ก็คือพาสปอร์ตเล่มปัจจุบัน ที่ มีอายุไม่เกินสิบปี แล้วก็ต้องเหลืออย่างน้อย ไม่น้อยกว่าสามเดือน อันนี้สำคัญนะ ใครพาสปอร์ตใกล้หมดอายุเนี่ยควรไปทำใหม่ ให้ชัวร์ก็คือต้องเหลืออย่างน้อยสามเดือนหลังจากวันเดินทางออก นะ ไม่ใช่หลังจากวันเข้านะวันหลังจากวันเดินทางออก คือเราจะใช้พาสปอร์ตเล่มเก่า กรณีมีหลายเล่มก็คือถ้าพาสปอร์ตเล่มเก่าของเรามันเคยมี ตัวสติกเกอร์วีซ่าสมมุติเราเคยได้เชงเก้นมาหลายรอบแล้ว หรือ วีซ่า ของประเทศอื่น หรือตราประทับที่เรากรณีเราเคยไปเที่ยวมาหลายประเทศ เราก็สามารถถ่ายไปด้วยได้นะครับ ให้เขารู้ว่าเราเออเดินทางมาเยอะแล้วนะ แล้วก็อันนี้คือตั๋วเครื่องบิน ที่ใช้ขอวีซ่า ขอให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ gonoguide dot com slash visa นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ออฟได้รวมลิงก์ของของวิดีโอเกี่ยวกับวีซ่าที่ออฟเคยพูดทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องไหนก็มาลองหาดูในนี้ดูก่อนนะครับ ดูตามหน้าจอหรือไปดูลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ gonoguide dot com slash visa visa ซึ่งตั๋วเครื่องบินสำหรับขอวีซ่าเนี่ยก็จะ มีคลิปอยู่ในนั้นอยู่ คือเขาแนะนำ คือเขาต้องการดูแค่ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นตั๋วจริงนะครับ คือเขาต้องการดูแค่ประวัติการกำหนดการเดินทางเท่านั้นเอง ว่าจะถึงประเทศเขาเมื่อไหร่ แล้วก็ออกจากประเทศเขาเมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้เป็นธรรมเนียมสากลอยู่แล้ว นะฉะนั้นประเทศไปขอประเทศไหนเขาก็ต้องการตั๋วเครื่องบิน วงเล็บไม่ไม่ใช่ของจริง อย่าซื้อตั๋วจริงเพื่อมาขอวีซ่า เพราะว่ามันมีการวีซ่าไม่ผ่านได้ด้วย ถ้าวีซ่าไม่ผ่านขึ้นมา เราก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะมาก หรืออาจจะอาจจะขอคืนตั๋วไม่ได้อีกด้วย เขาแค่เอาไว้ขอดูกำหนดการว่าวันเนี่ยเราเราทำมาเนี่ยวันที่เราถึงเขตเชงเก้นกับวันที่เรากรอกในใบสมัครเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า แล้ววันที่เราจะเดินทางออก แล้วก็วันที่เราวันขาออกที่เรากรอกในใบสมัครมันอันเดียวกันหรือเปล่า เขาต้องการดูแค่นี้ ต่อมาคือประกันการเดินทางนะครับ ประกันเดินทางเอ่อประกันการเดินทาง travel insurance travel insurance อันนี้คือเป็นประกันการเดินทางเนี่ยเป็นข้อบังคับของที่ ใครทุกไม่ว่าใครก็ตามที่จะขอวีซ่าเชงเก้นเนี่ยเขาจะบังคับให้ซื้ออยู่แล้ว ซึ่งต้องวงเงินความคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่ราคานะครับ วงเงินความคุ้มครองไม่น้อยกว่า สามหมื่น ยูโร ซึ่งจะต้องครอบคลุมนะครับ คือต้องดูตัวเลขเวลาซื้ออ่า สามหมื่น ยูโรก็ประมาณล้านสองแสน เป็นอย่างน้อย ก็คือมากกว่านั้นได้ ก็คือขั้นต่ำล้านสองแสน ซึ่งต้องครอบคลุมเรื่องของการออกค่ารักษาพยาบาล การเรื่องของอุบัติเหตุ การเคลื่อนย้ายส่งตัวกลับประเทศฉุกเฉิน หรือแม้กระทั่งการเสียส่งศพกลับประเทศ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide นะครับ ก็สามารถดูได้ใน gonoguide dot com slash support นะครับ หัวข้อตรงนี้ประกันเดินทางใช้ขอวีซ่าได้ วีซ่าไม่ผ่านขอคืนเงินได้ วงเล็บ ขอคืนกับบริษัทประกัน อ่า อัน อันนี้คือถ้าต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็คือสามารถก่อนซื้อนะครับ ก็มาจิ้มที่ ตัวแดงๆเนี่ย แล้วมันก็จะเด้งไปหน้าประกันนะครับ แล้วก็ค่อยทำการซื้อตามปกติ ก็คือจ่ายเท่าเดิม แต่ก็ได้สนับสนุน GoNoGuide ด้วย ซึ่ง GoNoGuide เองก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ คือไม่ใช่ตัวแทนประกันนะครับ แค่เอามาเพื่ออำนวยความสะดวก เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน อย่างเช่นออฟเห็นนะ บางคนก็ จะไปเยี่ยมแฟนแล้วแฟนก็ซื้อประกันมาให้จากของยุโรปอยู่แล้วซึ่งซึ่งมันดีมันดีกว่าแน่นอนแต่แค่ว่า ราคาจะสูง เพราะเห็นเขาซื้อมาตั้งออของเยอรมนีเนี่ยก็ไม่รู้ของประเทศอื่นเป็นไงตั้งเก้าสิบกว่ายูโรนะก็เกือบ สี่พัน ถ้าเทียบกับราคาในนี้คือต่างกันมาก ถัดมานะครับก็คือหลักฐานที่อยู่ซึ่งตรงนี้ต้องแยกกันละระหว่างคนที่ขอวีซ่าเชงเก้นแบบท่องเที่ยวกับขอวีซ่าเชงเก้นแบบเยี่ยมเยียน ถ้าคนขอวีซ่าเชงเก้นแบบท่องเที่ยวหลักฐานที่อยู่ก็คือใบจองโรงแรม ซึ่งเราจะต้องมีแผนการเดินทางด้วย ที่บอกเขาว่าอ่ะคืออันนี้ ตั้งแต่ก็คือสอดคล้องกับตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับว่าไปถึงวันไหน แล้วก็ จะมีไปเที่ยวไหนบ้างซึ่งไม่ไม่จำเป็นต้องทำละเอียดเหมือนทัวร์นะครับมีบางคนว่าเออเหมือนทัวร์ก็คือแบบว่าวันนี้กี่โมงไปที่นี่เสร็จแล้วก็รีแลกซ์นิดนึงเสร็จแล้วก็ อะไรไปทำอีกเอออันนั้นกิจกรรมเนี่ยไม่ต้องก็คือแค่บอกว่ามีชื่อสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ทำแค่นี้เอง ก็คือแค่ชื่อสถานที่เที่ยวในแต่ในเมืองนั้นวันนั้นไปเมืองไหนมีชื่อสถานที่เที่ยว อะไรบ้างแค่เนี้ยไม่ได้ต้องเป็นต้องออกกี่โมงกลับกี่โมงเออกินข้าวกี่โมงอะไรไม่ต้อง ระบุแค่ชื่อเมืองชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองนิดหน่อย แล้วก็ วันนั้นค้างโรงแรม ที่เมืองไหน อ่าแล้วก็ ใช้การเดินทางแบบไหนรถไฟเอ่อรถเขาเรียกนะรถบัสหรือว่าขับรถเอ่อก็ใส่ไป ยิ่งถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนหลายประเทศก็ต้องระบุว่าเออเมืองวันนี้ไปค้างที่เมืองนี้ที่ประเทศชื่อประเทศอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเดินทางประเทศเดียวก็ไม่ต้องอยู่แล้วถ้าหลายประเทศก็ต้องบอกว่าไประบุนอกจากชื่อเมืองก็ต้องเป็นชื่อประเทศด้วย แล้วก็แน่นอนว่าใบจองโรงแรมก็จะต้องอ่าทำให้ครบถ้วนตามแผนการเดินทางนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ลงเครื่องเลยถึงแม้จะลงเครื่องสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ ต้องจองโรงแรมของคืนนั้นด้วยนะครับ คือจองตั้งแต่คืนแรกตั้งแต่วันลงเครื่องเลยแล้วก็ ห้ามยกเลิก จนกว่าจะทราบผลวีซ่า เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีการตรวจสอบ แล้วก็กรณีว่า สมมุติว่าเราไปขอประเทศนั้นแต่เราไม่ได้ลงประเทศนั้นเป็นประเทศแรก คือคือในใบสมัครนี้จะมีให้กรอกชื่อโรงแรมด้วยซึ่งจะให้กรอกแค่แห่งเดียวฉะนั้นโรงแรมแรกต้องเป็นโรงแรมของประเทศนั้นที่เราขอวีซ่านะครับถึงบางทีเราไปเข้าทีหลังไงอย่างเช่นลงฝรั่งเศสก่อนแล้วไปเข้าเยอรมนี ทีหลัง แต่เราไปขอที่เยอรมนีฉะนั้นโรงแรมแห่งแรกที่กรอกในใบสมัครต้องเป็นโรงแรมที่เยอรมนีนะครับไม่ใช่ของฝรั่งเศสซึ่งเราลงเครื่องเป็นที่แรก คือขอประเทศไหนโรงแรมแรกต้องเป็นโรงแรมของประเทศนั้น เพราะว่าเขาคงไปตรวจสอบข้ามประเทศไม่ได้หรอกเขาก็ต้องตรวจสอบแต่โรงแรมในประเทศของของเขาได้อยู่แล้ว อ่าอันนี้คือสำหรับท่องเที่ยวนะครับก็คือแผนการเดินทางแล้วก็ใบจองโรงแรมครบทุกคืน ตามที่เราได้ขอไว้ส่วนของเยี่ยมเยือนก็คือต้องเป็นหลักฐานผู้เชิญ หลักฐานของผู้เชิญก็คือคนที่เชิญเราไปเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นญาติเป็นเพื่อนก็ตามนะครับก็จะต้องมีขั้นต่ำเลยก็คือ จดหมายเชิญ ซึ่งระบุจากตัวผู้เชิญมา ว่าเออจะรู้จักกันได้ยังไงเป็นอะไรกันเป็นแฟนเป็นญาติเป็นเพื่อนแล้วจะเชิญมาทำอะไรความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก็คือทั้งหมดนั้นอธิบายไปภายในจดหมายเชิญฉบับเดียวเลย นอกจากนั้นก็มีพาสปอร์ตของผู้เชิญ แล้วก็ตราประทับที่เคยมาไทยหรือวีซ่าไทยที่เคยได้ก็แค่ตราประทับก็ได้แล้วแต่แสดงว่าเขาเคยมาไทยแล้วแล้วก็หลักฐานอ่าแต่บางประเทศจะมีให้ทำใบการันตีด้วย ที่ต้องไปขอที่ town hall นะครับก็ต้องดูที่รายการเอกสารว่ามันต้องทำไหม แล้วก็เอกสารการเงินของผู้เชิญอย่างเช่นหนังสือรับรองการอะไรนะ หลักฐานรายได้เกษียณหรือว่า เรื่องของบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน state bank statement ถัดมาคือหลักฐานการเงินเมื่อกี้หลักฐานที่อยู่อันนี้หลักฐานการเงิน ซึ่ง ไม่ว่าเราจะออกเงินเองอย่างเช่นกรณีไปเที่ยวหรือ มีคนออกให้อย่างเช่นมีคนเชิญก็ส่วนตัวเราจะต้องส่งหลักฐานการเงินด้วย เพราะว่าเราจะต้องพิสูจน์ว่าเรามีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายในตลอดเวลาระยะเวลาที่เราอยู่ในเขตเชงเก้น แต่วงเล็บกรณีเยี่ยมเยือนเขาก็จะไปดูหลักฐานการเงินของผู้เชิญแทนฉะนั้นคนยื่นไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้เพียงแต่ว่ายังไงก็ต้องส่งนะครับ หลักฐานการเงินก็อย่างเช่นอ่า bank statement นะครับบัญชีธนาคารที่มีเงินฝากเข้าถอนออกฝากเข้าถอนออกนะครับ ย้อนหลังสามเดือนเป็นอย่างน้อยคือต้องดูในรายการเอกสารว่าเขาจะเอากี่เดือน กรณีที่มีคนออกเงินให้ก็คือจดหมายสปอนเซอร์ซึ่ง ออฟจะส่วนตัวแล้วออฟจะเรียกไม่เหมือนกันถ้าผู้เชิญออฟจะหมายถึงคนที่อยู่ที่ต่างประเทศ แต่ถ้าสปอนเซอร์ออฟจะหมายถึงคนที่อยู่ไทยเหมือนกันอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่หรือสามีหรือภรรยาที่ออกให้ อ่าก็คือคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเป็นคนออกให้เราจะเรียกจะเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ อย่างเช่นสามีภรรยาไปเที่ยวแล้ว สามีเป็นสปอนเซอร์ให้ภรรยาก็คือสถานทูตก็จะดูเอกสารการงานการเงินของสามีเป็นหลัก เพราะว่าบางทีภรรยาก็คือทำเป็นแม่บ้านเฉยๆไม่ได้มีรายได้อะไรใช่ไหม ก็จะต้องไปดูของสามีของสามีฉะนั้นต้องระบุว่าสามีเป็นคนออกเงินให้ แล้วควรจะต้องมีเงินสักเท่าไหร่ อันนี้เกณฑ์ไม่ตายตัวแต่ละประเทศใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าให้เอาเอาแบบว่า แบบ กลางๆเลยก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณหกสิบยูโรเนี่ยคูณจำนวนวัน ที่ที่เราตามที่เราได้กรอกในใบสมัคร บวกค่าตั๋วเครื่องบิน บวกค่าโรงแรม อันนั้นคือกรณีเราไปจำนวนวันน้อยไง แล้วก็เป็นท่องเที่ยวด้วยเราก็ต้องประมาณนี้ อย่างสมมุติว่าสิบวันไปสิบวันก็ ก็ สองพันห้าร้อย คูณสิบ ก็ สองหมื่นห้าพัน บวกค่าตั๋วเครื่องบินประมาณสัก สี่หมื่น หกหมื่นห้าพัน แล้วบวกค่าโรงแรมสักคืนละ สองพัน คูณสิบ ก็อีก สองหมื่น ก็เป็น แปดหมื่นห้าพัน อ่า ฉะนั้นถ้าเรากรณีไปสิบวันก็ควรจะมีประมาณนี้ ส่วนเยี่ยมเยือนส่วนใหญ่จะไปนานอยู่แล้ว หกสิบวัน เก้าสิบวัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องบวกค่าโรงแรมก็ได้ เพราะไม่ได้พักโรงแรมก็คือเอา สองพันห้าร้อย คูณจำนวนวันได้เลย ไม่ต้องบวกค่าตั๋วก็ได้ หรือถ้าชัวร์ก็บวกค่าตั๋วไปด้วยก็ได้ แต่แต่หมายความว่าผู้เชิญก็หมายถึงว่าถ้าสงสัยนะครับ ว่าผู้เชิญจะต้องมีเท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละ บางคนบอกว่าเอาหมดเลยได้ไหม ของเราด้วยของอ่าเนี่ยสปอนเซอร์ให้คุณพ่อคุณแม่หรือใครช่วยออกให้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ เอาเอาให้หมดเลยก็ได้ แต่ตัวสปอนเซอร์เองอ่ะหมายถึงเอาจะหมายถึงคนที่อยู่ด้วยกันที่ไทยอยู่แล้วเนี่ย ก็ มีเขียนจดหมายสปอนเซอร์สั้นๆ ว่าจะออกให้ ทำไมเป็นความสัมพันธ์เป็นอะไรกัน แล้ว เอ่อทำไมออกให้อะไรประมาณนี้ก็เขียนแค่สั้นๆนะครับ ออกเงินให้สนับสนุนให้ไปเที่ยวเพื่อหาประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็แนบหลักฐานความสัมพันธ์อ่าก็พ่อแม่ มาช่วยออกก็อ่า อะไรอ่ะสูติบัตรหรือทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน ซึ่งซึ่งเอกสารทุกอย่างนะครับ ลืมบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลทะเบียนบ้าน สูติบัตรหรืออะไรต่างๆ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย ยกเว้นเฉพาะบางประเทศอย่างเยอรมนีหรือโปแลนด์ก็จะเป็นภาษาไทยได้ นอกนั้นจะต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ถัดมาอีกนะครับ ยังไม่จบหลักฐานการทำงาน ก็ต้องแล้วแต่ว่าเราทำอาชีพอะไรอ้อในหมวดนี้คือเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้ แต่ว่าส่วนตัวเราก็คือคือสถานทูตไม่เคยบอกให้ทำนะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็คือจะทำไปด้วย ก็คือจดหมายแนะนำตัว เพราะว่าบางทีเอกสารมันเยอะมาก แล้วก็บางทีแบบ เออมันซ้อนๆกัน แล้วก็เขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรใช่ไหมถ้ามีจดหมายแนะนำตัวเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเราได้ดีที่สุด ซึ่งก็จะเป็นการแค่บอกแจ้งไปว่าเออเราจะขอวีซ่าไปทำอะไรไปทำอะไรไปท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนอ่าเที่ยวไปเที่ยวไหน เยี่ยมเยียนไปเยี่ยมใคร แล้วก็เราตอนนี้ทำงานอะไรทำหรือไม่ทำถ้าทำนี่ทำอะไร รายได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เออเริ่มงานเมื่อไหร่ แล้วก็เราไปนี่คือไปไหนบ้าง หรือถ้าไปเยี่ยมก็ ไปเยี่ยมใครมีความสัมพันธ์กันเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ ก็คืออธิบาย จุดประสงค์อะไรต่างๆในจดหมายแนะนำตัว ซึ่งอ้อมมีคลิปอยู่แล้วใน gonoguide dot com slash visa นะครับ ส่วนของอื่นๆนะครับ นอกจากจดหมายแนะนำตัวก็อย่างเช่นว่าถ้าเราทำงานบริษัทเป็นลูกจ้างก็คือเนี่ย สัญญาจ้างงานหรือใบรับรองการทำงาน เอาแค่ใบรับรองการทำงานก็ได้ อ่าซึ่งจะต้องระบุเรื่องของตำแหน่งงาน วันเริ่มงานเงินเดือนที่ได้รับ วันลาและวันกลับมาทำงาน แล้วก็มีตราประทับของของบริษัทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างนี้ ร้านตัดผมร้านนวดหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ทำเองก็ได้ที่ว่ามีคลิปอยู่ อย่างที่บอก gonoguide dot com slash visa นะครับ ก็ทำเองเสร็จแล้วก็ให้เจ้าของเขาเซ็น แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน กับสำเนาทะเบียนการค้าของเจ้าของไปด้วย แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ หมายถึงว่าถ้าเขามีถ้าเขามีทะเบียนการค้าหรืออะไรก็แนบไปด้วยเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ ว่าร้านนี้มีอยู่จริง ถ้าเกิดกรณีทำธุรกิจส่วนตัวก็แน่นอนทะเบียนการค้า หรือทะเบียนบริษัทก็แนบไปด้วย ถ้าเป็นนักเรียนก็ แน่นอนใบรับรองการเป็นนักเรียนจากทางทางสถานที่เราเรียนอยู่ ก็ต้องขอมาเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกษียณก็คือเนี่ยหนังสือรับรองการเกษียณ อ่าซึ่งแสดงว่าเราได้รายได้จากการเกษียณมา ก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สิ่งที่เขาไม่ได้บอกในนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เฉพาะ วีซ่าเยี่ยมเยือนนะครับ แต่ท่องเที่ยวก็ มี ดัดแปลงได้ คือเอาเป็นว่าออฟจะพูดถึงหมวดของรูปภาพนะครับ ขอให้ฟังก่อน ก็รูปภาพเนี่ยมีทั้งรูปตอนทำงาน คือเรามีใบรับรองงานหรือสำเนาหรือทะเบียนการค้าแล้วก็จริง แต่ว่าถ้าเอาให้ดีก็รูปภาพตอนทำงานด้วย ถ่ายให้เห็นตัวเราเองด้วยนะครับ บางคนไปถ่ายโต๊ะถ่ายเก้าอี้ คือต้องมีตัวเราด้วย อ่า รูปภาพก็เพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ถ้าถ้าใครเคยไปเที่ยวอะไรมาก็แนบรูปถ่ายไปด้วยสักหน่อยนึงก็ได้ เอาคัดคัดเอาเด็ดๆก็คือที่เราเคยไปเที่ยวมาก่อนถ้ามีถ้ามี แล้วกรณีเฉพาะไปเยี่ยมเยือนนะครับ ก็คือ รูปถ่ายคู่กับผู้เชิญ อันนี้แหละสำคัญที่สุดนะ คือวีซ่าเยี่ยมเยือนจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย เขาจะต้องเชื่อความสัมพันธ์ ว่าเรารู้จักกับผู้เชิญจริง เพราะว่าอย่างที่บอกคือหลักฐานการงานการเงินเนี่ยเขาจะไปดูของผู้เชิญ ตัวคนยื่นไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่เชื่อว่ารู้จักกันจริง เขาก็อาจจะให้วีซ่าไม่ผ่าน ฉะนั้นรูปภาพนี้คือสำคัญที่เคยถ่ายคู่กันที่เขาเคยมาไทยแล้ว แล้วก็หลักฐานการคุยวิดีโอคอลที่คุยแบบเห็นหน้านะครับ อันนี้ดีที่สุด ก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไป ส่งให้เยอะที่สุดเลย ทีนี้ก็จะมีคนที่ไปเยี่ยมญาติ ก็อย่างก็อาจจะมีหลักฐานเรื่องของทางราชการเพิ่มเติม อย่างเช่นไปเยี่ยมเยี่ยมพ่อแม่ เยี่ยมลูก เยี่ยมสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย ก็หลักฐานราชการอย่างเช่นทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส เอ่อ สูติบัตรอะไรเงี้ย ยื่นเพิ่มเติม ถ้ากรณีเป็นญาติห่างๆ ไม่มีหลักฐานราชการก็คือเขียน Family Tree Family Tree ผังต้นไม้ว่าโยงมาจากบรรพบุรุษคนไหน แล้วแล้วถึงเชื่อมมาที่ญาติคนนั้น แล้วก็แตกสาขามาที่เราอย่างนี้ พร้อมทั้งอธิบายว่า เออทำไมญาติห่างกันแต่ว่า <laughs> ยังเชิญไปอีกคือยังไงเคยข้องเกี่ยวอะไรกันมาก่อน ก็โดยรวมแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลักฐานว่าที่ ผูกมัดเรากับประเทศบ้านเกิด ว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน ซึ่งในนี้ก็ไม่ได้พูด อ่า ก็คือ เรา จะต้องกลับมาแน่นอน เพราะอะไร เรามีอะไรที่จะต้องทำอ่าเรื่องของงานนี้เรามีส่งใบงานอยู่แล้ว อันนั้นเป็นหลักฐานหนึ่งอยู่แล้วแน่นอน หรือบางคนมีที่ดิน มีบ้าน ที่ ที่ซื้อไว้เอ่อรถยนต์หรืออะไรอย่างนี้ก็หลักฐานพวกนั้นเอ่อโฉนดที่ดินทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนบ้านที่มีชื่อเราเป็นเจ้าของ หรือมีลูกอ่าสูติบัตรของลูก หรืออื่นๆ แต่อย่าลืมว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นก็คงต้องคัดเอาเฉพาะที่จำเป็น เพราะว่าแปลหมดเลย บางคนบอกว่ามีสัญญาเช่า มีเอ่ออะไรพวกนั้นก็เยอะแยะมากมาย มันก็อาจจะใช้เวลานานมากนะครับ ฉะนั้นก็ คัดเฉพาะที่จำเป็น หรือใครที่แบบต้องกลับมาหาหมอ อ่า มีใบนัดหมออะไรอย่างนี้ หรือต้องพา คนที่บ้านไปหาหมอ อ่า มีใบนัดหมอ ก็ ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งได้ หรือว่าจะต้องเทคคอร์สเรียนอะไรหลังจากกลับมา ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งได้ ว่ายังไงก็จะต้องกลับมา ครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่มีคำถามที่สงสัยนะครับ ก็ถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ